สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน่านฟ้าพาทัวร์พามาที่ร้านอาหารเรือนเจ้านางนะคะ ซึ่งร้านอาหารเรือนเจ้านางนะคะ ภายในจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะน่านฟ้าก็อยู่กับเจ้าของร้านเรือนเจ้านางแล้วนะคะ หรือพี่อ้อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสอบถามค่ะ เกี่ยวกับร้านอาหารเรือนเจ้านางว่ามีเขาเรียกว่าคอนเซปต์หรือว่าไอเดียยังไงคะที่ได้สร้างร้านนี้ขึ้นมาคะ
ได้สร้างร้านขึ้นมานี่ก็เพราะคุณแม่
ค่ะ
พอดีได้มาอยู่เมืองน่านสิบห้าปี
ค่ะ
คุณแม่เป็นคนจังหวัดน่านนะคะ ต้นตำรับของอาหารพื้นเมืองโดยเฉพาะ
อื
เพราะว่ามาจากตระกูลเจ้าปู่นครน่านไกลๆ
ม ค่ะ ค่ะ
อ่าพี่ก็เลยใช้คำว่าเฮือนเจ้านาง เราเอาต้นตำรับทั้งหมดในอาหารเหนือทั้งหมดมาจากคุณแม่ที่เป็นกุนซือให้เรา
อืม ค่ะ อืม
โดยที่ว่าจะไม่มีชูรสรสดีแม้แต่คนอ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าจะอร่อยยังไง คอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยจะอร่อยที่ไร้ผงชูรส
ค่ะ
เราจะปฏิวัติครัวยังไงได้ ตรงเนี้ยค่ะที่พี่อ้อยทำขึ้นมา
อืม ค่ะ สุดยอด
เป็นเจ้าแรกเลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะน่านฟ้าได้ลองชิมไปแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลย หนูเห็นมีแคบหมู มีน้ำพริกหนุ่ม มีไส้อั่ว รสชาติอร่อยมาก แล้วก็บอกว่ายำที่นี่นะคะ อร่อยมาก มะนาวแท้แน่นอน
ใช่แน่นอนค่ะ
ค่ะ สุดยอด พี่อ้อยเป็นคนทำเองเลยไหมคะ
มะนาวสด ใช่ค่ะทำเอง
อืมแล้วมีเมนูไหนแนะนำไหมคะว่าท่านใดที่อยากมาทานที่ร้านนี้ค่ะ
ค่ะออเดิร์ฟเมืองนี่ควรทานที่สุด ซึ่งออเดิร์ฟเมืองจะมีเอ่อน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
ค่ะ ค่ะ
ลาบหมูคั่ว แกงฮังเล ไส้อั่ว ผักต้มแคบหมู ซึ่งอยู่เป็นเซตเลย แล้วก็แกงส้มเมืองปลาคังอร่อยที่สุด
ค่ะ อืม
เป็นที่เดียวในเมืองน่านที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ
รสชาติจะจัดจ้าน ประยุกต์ ประยุกต์นะคะ เนี่ยค่ะที่ว่าออกครัวคุณต่อยด้วย แล้วก็ขายดีอันดับหนึ่ง
อืมค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เป็นผักพื้นเมืองของชาวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ปลูกในเมืองน่าน คือผักเชียงดาผัดใส่ไข่
อืมค่ะ
เมื่อกี้หนูน่านฟ้าไม่ได้ทาน เพิ่งมาส่งเอง
โอ้ยต้องอยากทานมากค่ะ
แล้วก็เขาได้รับรางวัลของประเทศ ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ปลูกอยู่ข้างพระตำหนักธงน้อย
อืม
ค่ะอันนี้เจ้าของเป็นอยู่การบินไทย อร่อยมากแล้วเป็นขายดีอันดับหนึ่งตอนนี้
ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ
นะคะ
ก็มาที่จังหวัดน่านแล้วก็สามารถมาที่ร้านนี้เลยนะคะเฮือนเจ้านางนะคะ ขออนุญาตสอบถามว่าเปิดกี่โมงคะ
ยินดี
แล้วก็อยู่ใกล้แถวไหนคะที่นี่
ค่ะสิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มค่ะ
ค่ะ
เอ่อใกล้กับพระธาตุแช่แห้ง
อืมก็คือใครเดินทางมาไหว้นะคะ
นะคะ
หรือว่าสักการะสักการะพระธาตุแช่แห้งก็สามารถมาทานอาหารที่ร้านนี้
ที่จะแวะมาได้เลยนะคะ
ค่ะ เหมือนเช่นน่านฟ้านะคะ ก็สักการะเสร็จแล้วน่านฟ้าก็มาทานที่นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ